สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งนะครับสัปดาห์นี้นะครับพาคุณผู้ชมมาร่วมสัมผัสครับทดลองขับกันนะครับสำหรับ The New MU-X The Uncharted หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด ซึ่งก็ถือว่าเป็น Gen สอง นะครับสำหรับ All New MU-X คันนี้นะครับสมรรถนะความคุ้มค่าอัตราสิ้นเปลืองเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันครับคุณผู้ชมครับ ครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังจะมีล้อลอยนะครับลายใหม่นะครับที่ออกแบบมาเป็น Dynamic Rotor Bell ซึ่งก็เป็นสี Metallic Grey แล้วก็มีการปัดเงา และรุ่นท็อปนะครับในรุ่น Ultimate นะครับให้ล้อมา ยี่สิบ นิ้ว ในรุ่นของปกติก็จะเป็นในล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ฝาท้ายครับที่เรียนให้ทราบนะครับเป็น Smart Tailgate นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าทำงานร่วมกับ step sensor นะฮะก็คืออย่างที่บอกเดินไว้ใกล้ๆแล้วก็เปิดเอง เหมาะมากครับสำหรับเมืองไทยของเราครับโดยเฉพาะกับช่วงฝนตกหน้าฝนนะน้ำท่วมนะครับการลุยน้ำของ MU-X นะฮะ The New MU-X คันนี้นะครับได้ขนาดไหนก็คือถึงขนาด แปดสิบเซนติเมตรทีเดียวนะครับโอ้โห เต็มๆนะฮะครึ่งล้อหรือว่าขึ้นมาเกือบเต็มล้อเลยก็ยังสามารถที่จะลุยน้ำท่วมน้ำอะไรได้สบายๆนะครับคุณผู้ชมครับ